ตอนนี้ย่าก็ยืนไอ้ขายังไว้จ้ะ โอ้ย ก็นั่งไม่ได้คุกเข่าก็ชันลงก็ล้มคือเขา ตอนนี้เราก็นั่นยันเอาขาลงนั่นไว้พี่น้อง ยายอิ๋วก็ไปเก็บอยู่ข้างล่าง ก็ต้องระวังคือกันนู่นพี่น้องจ้ะ มันชันดิกแต่พอเขาไม่มาไม่ถึงคนไปไม่กี่ คนที่ว่าย่าดาวตกใจยายอิ๋วบอกนั่นแหละยินเสียงเดินปะย่าเอาใส่หมวกยิ่งย่าดาวใส่หมวกกันนี่ยิ่งไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่หมวกเสื้อกันฝนแล้วก็หมวกใส่กันสาดหน้าสาดตาอีกฝนก็นี่มันก็ตกดึงยุดดึงจ้ะไปต่อกันจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องย่าดาวนอร์เวย์มาแล้วเด้อจ้ะวันนี้ก็ชวนเข้าป่าอยู่เหมือนเดิมเลยจ้ะวันนี้คือวันเสาร์ชวนมาเข้าป่าหาเห็ดหนังไก่หนังแกะตอนนี้ก็เราก็มาอยู่ป่าแล้วมาเข้าเก็บเห็ดหนังไก่หนังแกะเห็ดมันปูละกันเด้อจ้ามาไปนี่แหละจ้ะป่าก็จะเป็นประมาณนี้วันนี้ฝนตกคือเก่าจ้ะแต่เราก็เข้าป่าดีกว่าอยู่เฉยๆเก็บเห็ดหนังแกะหนังแพะเก็บหนังแกะหนังไก่เอาไปไว้ทำส้มเห็ดกินอร่อยๆพี่น้องมาจ้าไปตามไปเก็บมาช่วยกันเก็บจ้ะมาพี่น้องนี่จ้ะยาก็เห็นแล้วนี่สองดอกพริกซบเห็ดหนังไก่จ้ะดอกน้อยๆสำนี่เอาไปทำส้มแซ่บไปทำส้มเห็ดไปลวกก็พอดีไม่ต้องฉีกเลยจ้ะก็นี่มันก็อย่างนี้แหละจ้ะมันไม่เหมือนทางอื่นทางอื่นก็ดอกขาวๆใหญ่ๆทั้งหญ้าดาวอยู่นี่ดอกที่ประมาณนี้จ้ะแล้วก็ดอกใหญ่กว่านี้ก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ทันกันสำนีก็เลยพานเก็บไปพร้อมงั้นก็ไม่ได้กินจ้ะเพราะคนมันเก็บมากมาเด้อจ้ะเปิดป่าเปิดตะกร้าแล้วกลุ่มแรกแหกหมานของย่าดาวเลยจ้ะขาสำนีเอาไปทำส้มเห็ดพี่น้องเคยทำยังจ้ะลองดูเด้อย่าดาวทำกินแซ่บนี่จ้ะนี่แหละจ้ะอยู่ข้างๆกันนี่แหละนี่เห็ดนี่ต้องนั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องนั่นจักหน่อยก่อนจะเห็ดนี่เพราะว่ามันจีเป็นดินข้างในแล้วก็ฝังไอ้ไม้ไปฝังมันเป็นเห็ดที่กรอบๆพวกรากสวนใบสวนมันก็ทิ่มแทงได้จ้ะนี่ที่ประมาณนี้ต้องตัดให้ดีหน่อยตัวเจ้าของเพราะว่ามันบางทีเอาไปมากๆกันนี่ก็ไปต้องไปตัดทิ้งมากละต้นมัน นี่จ้ะ เห็นไง ก็ไม่เห็นแล้วยังไม่เก็บเนาะ ยายอิ๋วแซวมา ยังไงไม่เอาไง ให้เห็นก็จะเก็บนั่นไว้เนาะ นี่จ้ะ เห็ดนี่ตัดไปเก็บไปงี้พี่น้อง ตัดตีนไปพร้อมจ้ะ เห็ดหนังแพะหนังแกะ นี่จ้ะ ตอนนี้ก็ วันนี้ก็เก็บอยู่รอบบ้านเนี่ยจ้ะ ป่าสน เห็ดนี่ส่วนมากก็จะขึ้นอยู่ป่าสน ไม่เหมือนทางอื่นเนาะ เห็นเพื่อนๆ เขาเก็บดอกขาวดอกงาม ทางนอร์เวย์ทางเหนือทางเมืองทรุมเซอก็ส่วนมากเก็บตัวนี้จ้ะ ไม่ค่อยได้เห็นตัวขาวคือเขา แต่ก็ยังดีมีเก็บ แต่บอกก่อนจะทำส้มเห็ดอร่อยมากจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปทำต่อก็บ้านเอาแชะ นี่จ้ะ ข้างกันนี่ ตัวนี้ดอกนี้ขางามแหละพี่น้อง ตรงไหนมันเริ่มใหญ่ขาก็อวบดี แล้วแต่ไอ้บางถิ่นจ้ะ บางหม่องก็ขาน้อยๆ บางต้นบางกอ มันอยู่ใต้ดินอยู่ใต้ไอ้ป่าเนาะจ้ะเนาะ ฝนตกคือเก่าแหละพี่น้อง ฝนตกจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ เข้ามาเก็บเห็ดละกัน นี่จะเห็ดเมืองทรุมเซอนอร์เวย์ทางเหนือจ้ะ ประมาณนี้ แหล่งเห็ด พากันหมวกคลุมหัวเนาะ นี่จ้ะ ดอกน้อยมันก็พอเอาได้ เอาสักก้อนจ้ะ ขาใหญ่อ้วนดีแต่สั้น ก็พอได้ ทำส้มเห็ดซ้ำนี่แซ่บ เจ้าเก็บไปทำเด้อวันนี้ รอให้น้องทำให้กิน
ทำบ่เป็นดอก
เอาหัดนะเนาะ แต่เอาผัวยังเอาเป็นเนาะ
เฮ้ย เพื่อนก็ไม่นั่นดอก เพื่อน เพื่อน
เพื่อน
ผัวอยู่ไหน
อันนั้นชีวิตมาไม่เคยมีผัววะ
เด้
ก็มีใครถามเลย ปอบเองแล้ว จ้า เก็บมะนาวไม่เห็น เพราะนั่นเลยได้ดอกเดียว เห็ดมะนาวนะ ได้ดอกเดียว เฒ่าแล้วพร้อม ไปจ้ะพี่น้อง ปิดป่ากันจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เดินมาเดินมา ย่าก็จะอยู่ไม่กี่ จะอยู่แยกไปอีกข้างๆ กัน ย่าก็มาเห็นนี่เห็ดมันปูนี่ ก็เอาคือเก่าเนาะ ดอกน้อยมันก็จะเอาไว้ แข็งๆ อยู่จ้ะ เอาไว้สักเบิ่งอยู่ เห็ดไอ้หนังแกะหนังแพะตรงนี้หนังไก่ตรงนี้จ้ะ ข้างกันขาไม่ใหญ่ดอกแต่ว่า ก็โอเนาะ ซ้ำนี่จ้ะพอได้ผสม ไปซ้ำสมเห็ดแจกกันเยอะเจ้าของ ทำส่งเห็ดกินกัน มีดอกน้อยไม่ทันเอาจ้ะดูเห็ดอุ้ยดอกน้อยถูกดอกน้อย เห็ดมันปูดอกน้อยถูกแล้ว นี่จ้ะ คัดเอาซะเนาะ โอ้ยดอกน้อยพี่น้องเอ้ย จ้ะ คัดเอา คัดดอกน้อยเอา เสียดาย จะตัดแล้วจ้ะ ไม่ให้ดูคัดเราจะเล็มเอา เดี๋ยวมันจะหมดแบตเตอรี่ อันกันฝนตกนี่จ้ะพี่น้องไม่รู้เห็ดอะไรจ้ะนี่ มีเป็นแบบนี้ นี่จ้ะ แต่ย่าถ่ายใกล้ก็ถ่ายไม่ได้เนาะไม่กล้าจับจ้ะ นี่งามอยู่เด้ เป็นหมูน้อยนึงจ้ะเขาคัดเอา เอาขาที่พอเอาได้เนาะ โอ้ยแตกอันนี้ ขาน้อยจะไม่เอามา เอาแตะหมูที่เก็บเท่านี้เลย เก็บแล้วนี่แหละ ขามันแตกมันน้อย ไหนดอกน้อยขาใหญ่ก็จะพอเอาอยู่ แต่ดอกน้อยขาน้อยก็เท่านั้นเนาะ ไปจ้ะนอนไม่ได้หมูก็รอเก็บขังยายอิ๋วจ้ะแต่ว่าก็ พอเล่มได้ดอกนึงอุ้ยนี่อีกใจ ไม่เห็นนี่ น้องมาแย่งเด้อ มันถึงป่าท่านถึงป่าใหญ่พี่น้องกำลังเดินจ้ะ เดี๋ยวถึงป่าใหญ่ก็อาจจะเห็นมากกว่านี้ โอ้ย สั่นหน่อยเด้อพี่น้อง เกี่ยวตัวลืมไป นี่จ้ะ นี่ ได้เห็นไหม โอ้รอยคนเหยียบมั่งนี่ นี่เอาไม่ได้หรอกอันนี้เนาะ ขาสั่นโพดพี่น้อง เอาที่เท่าเอาได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเรื่อยๆจ้ะไว้ให้มันใหญ่คนอื่นเขาเอาได้เก็บด่า เราเห็นเราก็เก็บไปก่อนใครมาทีหลังก็ใหญ่ทีหลังก็เก็บไปตามตุน แต่กลุ่มนึงจ้ะ ดอกน้อยๆดอกก็ขาใช้ได้จ้ะ เอามาวางไว้ตรงนี้เนาะ เก็บเห็ดเก็บเห็ด เฮ้ยตะโกนเรียกเลย <laughs> อยู่นี่ ตกใจยายอิ๋วจ้ะพี่น้องโทษด้วยจ้ะ ยายอิ๋วตะโกนเรียกเลยหลงตื่นตกใจ นี่จ้ะ เห็นเนี่ย นี่เก็บเห็ดหน่อยตรงนี้ น้องเก็บเห็ดหน่อยตรงนี้ ทำเห็ดจ้ากับป่ามันนี่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง ตกใจเสียงยายอิ๋วเมื่อกี้ เอาเห็ดกัน ตกใจพี่เขาเรียก เดี๋ยวฉี่ตื่นจ้ะ ยี่หลงกันอีกเดี๋ยวนี้ไปแล้ว อยู่แถวนี้ก่อนเถอะ เดี๋ยวก็หลงกันอีกดอก ขึ้นไปไว้หลายเหอะ เดี๋ยวก็จะเรียกหากันยากอีก กี่ตกใจคักจังพี่เรียก กี่ตื่นจ้ะ เห็ดนี้มันเป็นอย่างนี้พี่น้องทำยากจ้ะแค่นี้กันเด้อจ้ะ จ้ะพี่น้องเห็ดหน่อยเก็บรอยาอิ๋วจ้ะ ขามันใหญ่ก็เลยจะเก็บเอา ว่าได้รอยาอิ๋ว ยาอิ๋วเก็บทั้งบนนู่น ที่เตลิดหมูนี่ไปก็เลยห่วง เพราะว่าอี โอ้ยตัดขาสั่นผดพี่น้องเอ้ยเอาไม่ได้ ตัดขาเห็ดกัน พี่น้อง ยายอิ๋วบอก นั่นไงว่าย่าดาวเห็นแต่ตัวนู้นเห็นตัวนู้นจ้ะ
เห็นแต่ตรงนู้น
เห็นแต่ตรงนี้ โอ้ยไปเก็บดอกไม้ตรงนี้ก่อนโอ้พี่น้องอาจจะไม่เห็นเด้อจ้ะ กล้องอาจจะบัง เก็บมาก่อนเนาะ โอ้ย ไม่ได้ตรงนี้ นี่จ้ะ เก็บไปวางไว้ไม่ได้ดอกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันป่ามันรกเดี๋ยวหายหามองเห็ดวางไม่เห็นลืม ดูคนยืนคุมอยู่ทั้งอื้ออื้ออยู่
นี่
ขาดีอยู่
ขาใหญ่อยู่ด้วย
ขาพอใช้ได้ขายาว พอทำสมพักได้ ไปขุดอยู่ นี่จ้ะ อีกจ้ะ เก็บต่อกัน โอ้โอ้ โอ้ยขานี่งามพี่น้อง
ใช่
นี่งามจ้ะ เจ้ากล้องจับได้ไหมจ้ะ
งามเหมือน ขางามเหมือนคนเก็บน่ะ
เออใช่ใช่ใช่นี่ถูกใจไหม ทำ <laughs> ขาไม่คนเก็บเลยอันนี้
เออ
นี่จ้ะ
พี่ก็
มานั่งมัวจะมานั่งเหลาเสียเวลาเด้อพี่น้องเสียเวลาหลายรู้ไหม เสียเวลาคือว่าเรามีคู่แข่งจ้ะเราไม่ใช่เก็บลำพังคนใครเขาก็เข้าป่าเก็บ แต่เราจะมัวมานั่งเหลานั่งแกะไปเลยในป่านี่ ไม่ทันกินก็ดอกจ้ะ เราก็แค่ทำแค่พอนั่นก็ไปทำบ้านเอา เพราะนานี่ก็นี่คือเห็ดชนิดทุกท่ายที่เราจะเก็บแล้วจ้ะ ว่าใครก็ต้องการเห็ดช่วงนี้เพราะว่าคนไหนไม่ได้เห็ดก็ต้องมาเก็บเอาไปไว้กิน โอ้มันก็เริ่มบนเขายอดเขาก็เป็นหิมะแล้วพี่น้อง ฝนตกมามันความหนาวเย็นมาก ยอดเขาไอ้ตรงขามบ้านย่าดาวน่ะ มองหน้าต่างไป หิมะขาวโพลนเลยยอดเขาสูง
มันก็เริ่มหนาวแล้ว
เพราะว่ามันก็ฤดูกาล ปลายฝนต้นหนาวเนาะ <laughs> นี่จ้ะ ลัดนายายอิ๋ว เหยียบตอไม้แกล้งก็ยายอิ๋วกลัวยายอิ๋วแย่ง แย่งกันเองนะพี่น้อง <laughs> อู้นี่เห็ดมะนาวนี่จ้ะพี่น้องนี่จะเห็ดมะนาวแต่เถาแล้ว
เหรอ
อือฮะ เอาหมดนี่ นี่จ้ะ ตัดขาเห็ดเหลาขาเห็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดไอ้นี่จ้ะ เออเหลาขาเห็ดก่อน นี่จ้ะกำลังลงหามองลงไปนี่เห็ด เห็นไหมพี่น้อง บางทีก็อาจจะไม่ชัดเนาะ โอ้ตรงดอกใหญ่ก็มียาอิ๋วมันแต่มันก็หาใหญ่ไม่ใช่ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง จ้ะ เก็บกันเด้อมา นี่จ้ะ โอ้ชัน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  นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยเก็บไว้ไว้ไงได้ทีนี้ชันกัน วางเห็ดกระลื่นพรวดลงเลย นี่จ้ะพี่น้อง ตั้งไงได้นี่เนาะ ตั้งเห็ดไว้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่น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  อย่าด่ายี่ตกพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย ชันดิกเลย พี่น้องเห็นไหม ได้ไหมจ๊ะ ชันดิกเลย ไปวางไว้ ค่ะดอกน้อย เอาดอกนี้มาก่อน
อันนี้ยังไม่แก่ด้วยนะไหนเนาะ
จ้ายังไม่แก่แล้วกัน จ้า
ไอ้เฮ็ด
โอ้พี่น้องเอ้ย จ้าจ้า โอ้พี่น้องเอ้ย อย่าอิวเก็บตั้งกันดอกกัน ถือไว้ก่อนน้องไปไม่ได้ดอกพี่น้องมาค้ำมาได้ไงรู้ด้
เฮ็ดปวกไอ้นั่นเนาะ
เฮ้ยผึ่งหวานผึ่งหวานพี่น้อง
เก็บเอาแล้ว
อุ้ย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 
เอามา
เนี่ย โอ้ยเก็บแค่นี้ก่อน พี่น้องเอ้ย
เอาเปล่า
เนี่ย
อุ้ยขามันสวยดิ
ไว้ก็เจ้าก็เอา
ฮะ
เจ้าก็เอาน้องได้หลายแล้ววานี่ น้องนี่ตัดไอ้ตีนเฮ็ดน้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เขาเห็นดอกน้อยมันดาด้วย
อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเนาะที่เราขาเฮ็ดพี่น้อง
มันงามอยู่นั่นเนี่ย
งามก็เอาเจ้านั่นน่ะ
บ่จะขาหลวง
อย่าอิ๋วให้พี่น้องดูดังให้พี่น้องดูดังหุ่น เฒ่าหมดแล้วพี่น้อง บางคนยังคอมเมนต์มาว่าเฮ็ดบ้าที่เขา โอเคนะพี่น้องเฮ็ดตีนเฮ็ดกันจ้ะ เอาตะกันจ้ะเดี๋ยวจุ มีคนดราม่าว่าคัดทิ้งเฮ็ดอีกเนาะ ย่าดาวกำลังพบช่วงนี้พี่น้อง ไม่เข้าใจกันทำหาเก็บเด้อ คนบางคนก็ได้เนาะบ้านเมืองก็เป็นไง ไปจ้ะ จ้ะเก็บต่อจ้ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ด ตัดเลยจ้ะพี่น้อง ขาใหญ่ๆอยู่นี่ จับกล้องจับได้ไหมเด้อพี่น้องเด้อใส่กันฝน มองไม่ชัดจ้ะ เสียงคน เก็บไปเร็วกันพี่น้องเสียงคนจ้ะ ไม่เห็นตัวเขาได้ยินเสียงคุณอิ๋วไอ้อิ๋วบอก จะเก็บเพชรกันจ้ะเสียง พอไม่เห็นคนจ้ะ ได้ยินแต่เสียงไม้ฮักป๊อแปะ
แต่ก็เห็นตรงขางแกน่ะ
ฮะ ไม่เห็นจ้ะ
เรานั่งทำอะไรตรงนั้น
เก็บเห็ดน่ะเดี๋ยวมาลงมาเหอะ
เอาเนี่ย
ไม่มากดอกโตก็หาเอาตั้ง
ไหนก็ให้พี่ไปตรงนั้น
มาหาประกันเป็นหมู่กัน ที่ทิ้งน้องไปทางไหนล่ะน้องทำคลิปมี ได้เห็นคนเด้มาหาตั้งนี้แหละไม่ได้หมดดอก
ตรงนี้ที่ว่าชันๆนะ
พี่ จ้าเดี๋ยวค่อยลงไปประกัน เพราะน้องไม่เห็นคนไงไม่เป็นตาให้น้องหาข้างกันนี่แหละ จ้ะพี่น้องมา ยายอิ๋วเห็นคนเดินยาไม่เห็นจ้ะเพราะว่าผักหมวกคุ้มดาแล้วก็
ที่ลุ่มน่ะที่ลุ่มน่ะ
เราหาค่อยหาดู ให้ยายอิ๋วอยู่เป็นหมู่จ้ะพี่น้อง เพราะหมวกกันไหนที่หมวกกันฝนไหนที่นั่นยายอิ๋วเห็นคนกันเลย ตื่น ยายอิ๋วจะลงไปหาข้างล่างไม่ให้ไปค่อยหาไปพร้อมกัน เดินหาเราเลาะนี่พร้อมกันแล้ว
อยู่นี่แหละ
ว่าย่าก็ทำคลิปเนาะ ว่าจะเก็บเห็ดก็มาจ้าเองก็ตื่นอีกจ้ะ พี่น้องไป จ้ะพี่น้องตอนนี้เราก็หาเห็ดตามก้นเขาจ้ะแต่ก็พอได้อยู่ จ้ะอีกหนึ่งเงานี่ โอ้ยพี่น้องมันชันคัก ดึงเอาเลยเด้อจ้ะ มีด บอกพี่น้องดอก มันชันคัก อย่าถาม นี่มาเลย จะตัดเอาเลย มันอยู่ในโตเนาะ ได้ไม่ได้ก็รู้จ้ะ โอ้ย เอายากจ้ะ เห็นไหมแล้วก็ทั้งบนตะกร้ายาตั้งไว้อีก เดี๋ยวให้ดูเนาะ ฝรั่งมันก็ไม่หมดดอกใครมาเอาก่อนมันก็ไม่หมดดอก เหลือตาอยู่คือเก่าหิจ้ะ เห็นไหม ตั้งแต่นี่ มานี่จ้ะ ไปนู่นจ้ะ อาที่สายกล้องเร็วหน่อยเด้อ มันจะเก็บต่อพี่น้อง อู้ เขาเก็บกับไม่เกี่ยงคือเองอีกแล้วย้ายบางทีมันก็
โอ้สวยว่ะ ดอกสวยเนาะเขาไม่เห็นด้วยนะ
จ้ะก็คือเขาคือเราบางทีก็ไม่เกี่ยงหมดดอก บางทีลงไปไม่ถึงมันก็ไม่ได้แล้วล่ะ พี่น้อง
อ๋อหรือว่าเขาไม่เห็น
ก็ไม่เห็นนั่นแหละลงไปข้างล่างนู่น มีอีกยาย
ก็จะลง ก็จะลงอยู่
นั่นเด็พูดเรื่องบ่ให้ดูเฉย เถียงนะเด็
ค่อยลงดิ
ค่อยๆเด้ ค่อยๆค่อยๆพี่น้องเอ้ย ชันดิกเลยแหละ นี่เราก็หาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หาเด่นเขาจ้ะ นี่คือย่าหาก็ย่าอิ๋วหาเด่นก็ย่าดาวก็ย่าอิ๋วชันดิกเลยแหละนี่นั่งนี่กันระวังที่สุด พี่น้อง ตัดตีนกันนี่ถ้าดูก่อนนะจ๊ะ ไม่ได้ตัดตีนให้หมดหรอกจ้ะดูหมดหรอกจ้ะเพราะมันชัน นี่ อีกจ้ะ อย่าเก็บกันจ้ะมันชันล้ม ตอนนี้ย่าก็ยืนไอ้ ขายังไว้จ้ะ โอ้ย ก็ นั่งไม่ได้คุกเข่าก็ชันลงก็ล้มคือเขา ตอนนี้เราก็ นั่นยันเอาขาลงนั่นไว้พี่น้อง ยายอิ๋วก็ไปเก็บอยู่ข้างล่าง ก็ต้องระวังคือกันนู่น พี่น้อง จ้ะ มันชันดิกแต่พอเขาไม่มาไม่ถึงคนไปไม่กี่ คนที่ว่าย่าดาวตกใจยายอิ๋วบอกนั่นแหละยินเสียงเดินปะ ย่าเอาใส่หมวกยิ่งย่าดาวใส่หมวกกันนี่ยิ่งไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่หมวก เสื้อกันฝนแล้วก็หมวกใส่ กันสาดหน้าสาดตาอีก ฝนก็นี่มันก็ตกดึงยุดดึงจ้ะไปต่อกันจ้ะพี่น้องบนชันๆนี่จ้ะ เราก็จะไม่ได้ถ่ายเห็นหมดดอกจ้ะ บางทีเราก็จะตัดภาพดึงไหลดึงมัน ถนอมแบตเตอรี่ได้จ้ะแล้วก็มันชันได้ที่ล่มไปนี่ตึงนี่กับพี่น้องก็จิ้มมดสนุก มันชันมากจ้ะ ชันมากเลย เขาก็หาไปก่อนเลยแต่ว่าก็ เหลือไว้พวกเราอยู่จ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตก
วัวขึ้นขึ้นขาขึ้น
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ชันคักนี่จ้ะดอกหน่อยดอกนิดเขา นี่นี่ขึ้นไปนี่ นี่จ้ะโอ้ยโอ้ย นี่จ้ะเฮ็ดกันอยู่นี่จ้ะนี่ นี่มานี่ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ นี่ โอ้ยโอ้ย
มาปวดขาไม่ดี
หมวกโทรศัพท์ นี่พี่น้องมาเก็บต่อจ้ะ โอ้ยแต่ขามันบางบางยาย
นี่
ขาพุข้างในน่ะ อุ้ยน่ะจ้ะพี่น้องขาพงพงปุ๊
ขาพูดนี่คือขาคนเก่า ที่ว่าโอ้ยปวดหัวเขา
<laughs> นี่จ้ะ เสียงคนเดินปะ
ก็นั่น
เสียงคนพูดคนละกลุ่มมั้ง ไปไม่กี่ยายคิดว่าฝรั่งหรือไทย
ไม่รู้ที่ว่าที่เรียก ฝั่งนู่นไงที่ว่ามัน เอ้ยเจ้ามาขานทางพี่ไอ้คนนั้นเขาเดินทางฝั่งนู่น
อือฮึ
ทางที่ว่าเฮ็ดไอ้ ที่มันขึ้นน่ะ
จ้ะ
ไม่ไหวน่ะ เดินหาข้างๆบ้านเขาน่ะ
โอ้ยล่วง
นี่เราไปหมองนู่น ที่ว่า
อือฮึ โอ้ยฉันอ้ายปวด ขาละ ยันไว้กันล่วง
มีแค่นี้เหรอ
มีอีกข้างบนขึ้นไปทาง
ไหนอะ
นู่นไปนู่น
โอ้ยได้
ก็ไม่ไปเก็บนี่
โอเคไปเถอะ มาเดิน
เอ้ย
เดินด้วยหาด้วย
ไม่บนนู่นจ้ะนี่เก็บไปนี่ขึ้นไปก่อนนี่เอาตรงนี้ก่อนเนาะนี่ยายอิ๋วยืนเฝ้าเลยพี่น้องยายอิ๋วยืนเฝ้าจ้ะผู้จัดการยืนเฝ้าเลยผู้จัดการในช่องย่าดาวNorway จ้ะผู้จัดการจริงๆผู้จัดการชี้นิ้วด้วยจ้ะไม่ใช่ผู้จัดการไอเดีย <laughs> ย่าดาวคิดเองทำเองนั่นเอง ตัดต่อเองพูดบ้าๆเองยายอิ๋วนี่มีคือว่าดีอย่างนึงที่ว่ามาเป็นเพื่อนแล้วก็มาบงการเอาปากชี้ <laughs> ไม่ใช่มือชี้นะพี่น้อง <laughs> แต่ก็ค่ะ หายเหงาจ้ะมีหมู่คุยกัน <laughs> นี่แหละคู่ หาเห็ดย่าดาวเดี๋ยว
กี่ปีมาแล้วนี่
จักปีมาแล้วรุ่นไปต่อ
17แล้ว
เก็บต่อจ้ะปีนขึ้นมาเก็บหมูนี่ต่อทางไหนยายเห็นกับไปดูดูทางไหนเคยมีเคยเห็นใกล้ๆกันเนี่ยอย่าไปนี่ไกลมันใส่หมวกแล้วมันหากันไม่เห็น มองกันไม่ได้เรียกกันไม่ถูกแล้วก็มีคู่แข่งกันนี่อีกเนาะนี่เดี๋ยวพี่น้องทะลองว่ายาพกยาทำจะเก็บช้าๆหมดช้าๆเขาก็เอาตัดหน้าไปงี้เดี๋ยวป่าเฮ็ดมากๆเราก็พลาดนี่แหละทำไมสาเหตุที่ว่าพกยาตัดรีบไปแล้วก็ทำแบบลวกๆคือว่าตอนนี้หานี่คือว่าใครก็หาป่าคนมันมากไปจ้ะต่อนี่พี่น้องนี่จ้ะนี่ดอกน้อยๆเอาไม่ได้ดอกจ้ะแต่ว่านี่คัดเอาคือเก่ากำลังงามๆวันนี้ยังไม่ได้รูปจักใบเลยยาอิ๋ววันนี้ย่าดาวไม่ได้รูปจักใบเลยไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกเลยพี่น้องเอ้ยไม่ทันพี่น้องไม่ทันคนอื่นเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันจะตัดเฮ็ดให้พี่น้องดูนี่แหละช้าก็บอกตรงๆเนาะไม่กูไม่อ้อมค้อมก็ตัดเฮ็ดดีๆก็ไม่ทันเขางี้เด้ถ้าเราตัดทั้งหมดตัดนี่ปุ๊บไปงี้เราก็ได้ไปเร็วกว่านี้จ้ะพี่น้องนี่เราก็รับไปเราบ้านอยู่ตรงนี้ไปเราบ้านเราก็ได้ไปเร็วจ้ะนี่ถ้าเราตัดชักช้ากันอย่างงี้เดี๋ยวจ้ะเขาก็ตัดหนาไปหมดนี่นี่มันตัดแบบนี้คือว่ามันไม่ยาวเด้อจ้ะขามันสั่นนี่ยังเห็นไหมขามันก็ยังสั่นอยู่ นี่แหละการหาเห็ด ถ้าคนเคยหาเห็ดก็จะรู้เนาะจ้ะเนาะ ว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะควรจะไปแบบไหนที่ว่าจะได้เห็ด พี่น้อง อ่อนโพดจ้ะ แต่แม่ตาเห็นแล้วไม่เอาก็ไม่เหลือ นี่จ้ะ นี่คือว่าการหาเห็ดที่นี่จ้ะ ก็จะคัดเอาอย่างนี้เลยนี่จ้ะ โอ้ ขานี่ใหญ่ ขานี่ ตรงนี้ขานี่ใหญ่จ้ะ นี่แตะก่อนนี่ตรงนี้มีปืดเลยแหละ นี่คนมันหาหลาย นี่กำลังจะขึ้นก็รอยตัดไปแล้วคือกัน แต่ถ้าเราเห็นเราไม่เอามันก็ไม่เหลือพี่น้อง กลับมาทีหลังหายหมด ตามชมตอนที่ 2 ด้วยจ้าพี่น้อง คลิปนี้ไว้แค่นี้จ้า เจอกันคลิปที่ 2 จ้า สวัสดีจ้า นี่คือส้มเห็ด แหนมเห็ดหนังไก่จ้า อร่อยแซ่บเวอร์ ทำเป็นแหละ เป็นแล้วเปรี้ยวจี๊ด อร่อย หอมคือแหนมเลย เพราะว่าเราคั้นน้ำออก นี่จ้ะ ย่าดาวทำเอง นี่จ้ะ ส้มเห็ด แหนมเห็ด ฝีมือย่าดาว เห็ดหนังไก่ที่เราหามาแหละพี่น้อง ทำได้จ้ะ